มื้อเที่ยงไส้กรอก ยี่สิบนาที Are you? Hello everyone, welcome to my channel กันอีกครั้ง ก็วันนี้เราเปิดคลิปเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดสี่สิบห้า เออสี่สิบหกสิอืม คลิปวันนี้ของเราก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นคลิปประจำวันในชีวิตประจำวัน หรือที่เราทำบ่อยๆนั่นเอง ก็มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อแล้วนะ มื้อเที่ยงของค่อยก็มาถึงแล้ว นี่คือไส้กรอกแกะไม่เคยกินมาก่อนเลยอะและนี่ก็คือมื้อเที่ยงของเรา เขาให้น้ำซุปมาถุงเบ้อเร่อเลย ผัดกะเพราร้านนี้อร่อยมากทุกคน ร้านนี้เราสั่งบ่อยมาก ตั้งแต่ได้กินครั้งแรกก็คือติดใจสุดๆ ทุกคนดู น่ากินไหม คือปกติเราไม่ชอบไข่แดงที่ไม่สุกนะ แต่ว่าในครั้งนี้กับเมนูของร้านนี้คือเรากินได้ แล้วเราก็ชอบมากๆ ทุกคนนี่คือไส้กรอกแกะ มันไม่เหมือนกับไส้กรอกอีสานหรือไส้กรอกหมูที่เราเคยกินเลย มันก็เลยไม่ถูกปาก แถมกลิ่นรู้สึกคาวติดปากเลยอืม อร่อย คือที่ร้านเขาอ่ะ มันเลือกระดับความเผ็ดได้ ซึ่งเราเลือกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือดิฉันไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่คือมันอร่อย คริสปี้มาก อร่อย แต่น้ำมันเยอะมาก
Hey, you need a Puerto Rican in your movie. Hire Luis Guzman.
ทุกคนดูรองเท้าคู่ใหม่ สั่งมาจาก Lazada ของเล่นที่เราได้มาตั้งแต่วันเด็ก เดี๋ยวเราจะเอาดินสอแท่งนี้ไปใส่น้ำข้างใน อยากจะใส่ไปใส่น้ำมาแล้ว คือมีหนังสือให้อ่านนะ แต่ไม่อ่านค่ะ เราจะมา บ๊ายบาย Magic Water Book
It's perfectly legal if that's what you're wondering.
People, normal would mean eight legs.
Oh, God, are you gonna
ของเล่นแก้เบื่อ
How many vacation days do you get anyway?
Might even be able to get you a refund.
Predator! You use pity to lure in your victims.
Sorry, sorry to, sorry to interrupt.
Three days of stay, stays freedom.
Hi. Hi. Um, nice to see you.
มื้อเย็นของเรา ส้มตำกับไก่
Nothing to lose, I promise. The app works.
I told myself I was okay with my moderate to severe rheumatoid arthritis symptoms.
ไฟห้องน้ำตรงนี้เสีย เพราะงั้นมันก็เลยจะเป็นสีนี้ ปิดได้ไหม ปิดก็ได้นะ วันนี้ก็รู้สึกเหมือนจะผ่านไปเร็วเนาะ คือเรารู้สึกว่าไม่ได้อัดวิดีโอมานานแล้วนะ แต่ความจริงคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เราอัดวิดีโอไว้แล้วนะ แต่ก็คือคิดว่ามันออกมาไม่ค่อยสวยอ่ะ เราก็เลยลบทิ้ง กิฟรูปโบน่ารักมากเลย
ใครเป็นคนวางเพลิงกันแน่ หรือตำรวจยังตั้งปมไว้ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีการดูรูปธนาคารออมสินกำมะลาไสยอยู่ตรงไหน แล้วก็สินเชื่อผู้สูงอายุ
การรวบรวมประกอบกับทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยห้องมันแคบแล้วก็ยังมองไม่ออกว่าตรงไหนตรง
ระหว่างที่ไม่มีอะไรทำหรือก็คือว่างนั่นเอง เราก็เลยคิดว่าจะมามาร์กมือมาร์กเท้า เราก็จะมาร์กเท้าไว้ ประมาณสักสิบนาทีพอ อยู่ที่สิบนาที แล้วก็เราก็จะมาร์กมือ ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปเอามันออกก่อน อืม คือเราเป็นพวกมือเท้าชอบแห้งมากเลย เพราะฉะนั้นการมาร์กมือมาร์กเท้ามันก็เป็นอะไรที่ดีระดับหนึ่ง เป็นไง ไม่มีอะไรเลย ที่จริงอ่ะ เราพยายามไว้เล็บยาวนะ แต่ว่าสุดท้าย มันก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเราทนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องตัดมันทิ้ง แล้วก็กลายเป็นสั้นจุดจูแบบนี้ ก็เคยคิดนะว่าอยากจะลองไปทำเล็บดูบ้าง แต่ก็คือแบบ <sighs> ไม่เอาดีกว่า คือความตั้งใจที่อยากจะทำเล็บ มันไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะ ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไร <laughs> คือหมี่ไก่ฉีกอันนี้อร่อยมาก เราสั่งมาหลายหนแล้ว คือครั้งแรกที่ซื้อก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันอร่อยตรงไหน เพราะว่าเห็นหลายคนในโซเชียลเขากินกันเยอะมาก เราก็เลยลองสั่งมาบ้าง แล้วคือมันติดใจเฉยเลย ทุกที่มาดูหนังคือคนชอบเยอะมาก แต่วันนี้คือโล่งโจ้งจ้ะ
อารู้ปะจริงๆกูก็อยู่แฟลตตำรวจไม่ได้หรอก กูหมดปัญญา
แครอทคนคือเราเพิ่งกลับมาถึงห้อง แล้วคืออากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆ ทุกคนคือเราสั่งตำมะม่วงมาใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็เลยสั่งปูเค็มมาด้วย ซึ่งเขาแยกปูเค็มมาเป็นตัวอย่างนี้ให้เราเลยเว้ย สั่งข้าวมาห่อหนึ่ง แต่ว่ามันจะเผ็ด อืม คือมันเป็นตำมะม่วงใช่ไหม แล้วเขาก็ใส่กะปิเข้าไป ตรงนี้ ถ้าเราเอาน้ำตำมะม่วงมากินกับข้าว มันก็จะอร่อย